การเรียน ielts ออนไลน์อ่ะสามารถที่จะอัพคะแนนได้ไวกว่าเดิมถึง สอง เท่าจริงๆหรอ มาลองดูเหตุผลนะคะก่อนที่จะตัดสินใจ สวัสดีค่ะ ครูเมย์เองนะคะจากสถาบันออนไลน์ fmcp english เมย์คือครูผู้สอนนะคะ คอร์ส ielts at home ซึ่งเป็นคอร์ส ielts ออนไลน์แห่งเดียว ที่การันตีผล เจ็ดจุดศูนย์ หรือคืนค่าเรียนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้จะมาพูดถึงการติว ielts ออนไลน์นะคะ แต่ประการแรกเลยนะ การเรียน ielts ออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกันในทุกสถาบันนะคะ เราจะต้องเข้าไปสอบถามก่อนว่าเขาติวยังไง บางที่จะติวเป็นแบบวิดีโอทั้งหมดนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าไม่ได้ช่วยให้ใครเก่งขึ้นเลยนะ การเรียนแบบวิดีโอ มันไม่เพียงพอในการทำข้อสอบที่ทดสอบทักษะระดับนี้นะคะ ดังนั้นเราจะต้องไปดูในส่วนตรงนี้ว่าเขาสอนยังไง และที่สำคัญคือเขารับรองผลขนาดไหน เขาก็รับรองผลในการคืนเงินไหม หรือแค่รับรองผลพูดไปเปล่าๆ หรือไม่รับรองเลย อันนี้สด พวกสด เอ่อ ตัวต่อตัวจะไม่รับรองเลย แพงที่สุด แล้วก็ไม่ได้ผลที่สุดนะคะ มันไม่จำเป็นว่า มันเป็นเป็นการเข้าใจแบบเก่าว่าการเรียนตัวต่อตัวจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการฝึก ielts ไม่ใช่ค่ะ การที่คอร์สนั้นมีการบ้านที่เน้นทักษะ อันเนี้ยจะเป็นสิ่งที่ต้องดูนะ ต้องดูว่า เออ เขารับรองผลยังไง หรือเขารับรองผลให้เรียนซ้ำๆนะคะ เรียนรอบแรกไม่ผ่าน เรียนรอบที่หนึ่งร้อยไม่รู้จะผ่านได้ยังไง เสียเวลาไปเรื่อยๆ หรือเขารับรองโดยการการันตีโดยการคืนค่าเรียนแบบเรานะคะ เมย์ถือว่า ielts at home เนี่ยค่อนข้างแฟร์ เพราะว่าถ้าคุณสอบไม่ผ่านคุณควรได้ค่าเรียนคืนนะคะ แต่สถาบันส่วนใหญ่จะไม่ใช่แบบนี้ เขาก็จะยังเก็บค่าเรียนของคุณไว้อะ แล้วคุณสอบผ่านไม่ผ่านนั่นคือเรื่องของคุณนะคะ ดังนั้นการเลือกคอร์สออนไลน์เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะ สาเหตุที่คอร์สออนไลน์ ielts ออนไลน์เนี่ยได้ผลเร็วนะ อันนี้จากสถาบันอื่นเนี่ยเมย์จะพูดแทนเขาไม่ได้ แต่มาพูดจากประสบการณ์ของคอร์ส ielts at home ของเมย์เองเนี่ยก็เป็นเพราะว่าทางเราเน้นติวทักษะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยในเมื่อข้อสอบ ielts เขาต้องการทักษะนะคะ แล้วเราโฟกัสที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แนวข้อสอบเนี่ยมันก็ทำให้นักเรียนของเรามีพื้นฐานทักษะที่เพียงพอในการทำคะแนนที่เขาต้องการนะคะ พื้นฐานเขาก็สูงขึ้น พอพื้นฐานสูงขึ้น คะแนน ielts ก็สูงตามนะ คะแนน ielts เนี่ยสูงตามพื้นฐานไม่ใช่เทคนิคค่ะนะคะ การเรียน ielts at home คือเรียนได้ทุกที่ทุกเวลานะ แล้วก็เพิ่มเวลาเรียนโดยที่ไม่รู้ตัว มีหลายคนถามว่า เอ๊ะ คุณเมย์แล้วมันเรียนกี่ชั่วโมงล่ะ การฝึกภาษาอังกฤษมันมีการจำกัดเหรอว่ากี่ชั่วโมง ถ้าคุณมีเวลาฝึกมานานนะคะ หลายเดือนคุณก็จะเก่งกว่าคนที่ฝึกสองอาทิตย์อะอย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยด้วยคอร์สที่เน้นทักษะแบบของ ielts at home เนี่ยเราจึงจะไม่จำกัดจำนวนชั่วโมง คือเราจำกัดแค่ว่าการเข้าเรียนเนื้อหาเท่านั้นว่าจะเป็น หก เดือน หนึ่ง ปี หรือไม่ก็ตลอดชีพนะคะ ถ้าคุณสามารถที่จะมาเข้าฝึกเรื่อยๆเนี่ยคุณก็จะเก่งขึ้น และการเรียนแบบเนี้ย ปกติสดจะจะถามนะคะสดเขาจะมีการจำกัดชั่วโมงเพราะว่าจำนวนเก้าอี้และจำนวนครูของเขามีจำกัด แต่พอเปลี่ยนรูปแบบมาเป็นออนไลน์เนี่ยมันไม่มีจำกัดในส่วนของตรงนี้แล้วนะคะ ประโยชน์เนี่ยก็เป็นทั้งทางสถาบันแล้วก็ทางนักเรียนโดยตรงเลย นะ อย่างเช่นตัวอย่างการใช้เวลาแบบคนเรียนออนไลน์ก็จะ เวลาของตัวเองสามารถที่จะ จำแนกได้เลยว่าอยากฝึกอะไรในในตรงไหนนะคะ ตัว ielts at home เนี่ยจะมีแผนการเรียนเลยว่าแต่ละวันเนี่ยคุณจะต้องฝึกอะไรบ้าง เรื่องของเวลาเมย์ไม่กำหนดนะคะ เพราะว่าเมย์เข้าใจว่าตารางชีวิตของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เมย์มีทั้งมีทั้งนักเรียนมมห้า มหก ที่จะต้องเตรียมสอบวิชาอื่น แล้วก็มีนักเรียนที่ทำงานประจำด้วยก็คือปริญญาตรีปริญญาโท ดังนั้นเขาจะไม่สามารถที่จะมาบังคับให้เรียนในเวลาเดียวกันมันไม่ได้ นะคะ ดังนั้นเขาก็จะมาเรียนตัวออนไลน์เพื่อที่จะมีความยืดหยุ่น flexibility ของเวลาตรงเนี้ยมากกว่า นะ เรียนซ้ำได้ทุกบทใช่ค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของปรับพื้นฐานเมย์จะให้ทบทวนได้ไม่จำกัดเลยนะ เพราะบางทีเนี่ยเวลาไปเรียนสด นักเรียนคุณอาจจะเคยเจอว่าคุณมีคำถาม แต่คุณไม่กล้าที่จะถาม เพราะว่า เกรงใจเพื่อนคนอื่น กลัวว่าคำถามถามไปแล้วมันดูเบสิกดูอะไรแบบนี้ แต่สำหรับการเรียนออนไลน์เนี่ยคือคุณสามารถส่งคำถามมาทางอีเมลมาให้เมย์ได้เลยนะคะ จะถามอะไรก็ถาม จะดูเบสิกก็ไหนก็มันระหว่างเมย์กับคุณน่ะทำไมถึงจะต้องแบบไม่ต้องเกรงใจใคร จะส่งมากี่คำถามกี่ครั้งในในวันหนึ่งก็ได้นะคะ จนกว่าคุณจะเข้าใจเนื้อหานั้นจริงๆ เพราะว่าการที่คุณเข้าใจเนื้อหานั้นจริงๆเนี่ยจะทำให้คุณสามารถต่อยอดในการที่จะเอาไปใช้ในการสอบ ielts ได้นะคะ มีแผนการเรียนเฉพาะตัวไม่หลงทาง อันนี้สำคัญค่ะ เพราะว่าการเรียนออนไลน์ส่วนใหญ่เนี่ยของ ielts ออนไลน์สถาบันอื่นนะเขาจะไม่ค่อยเขาจะไม่มีแผนการเรียนตรงนี้ เขาเหมือนกับว่าให้เข้ามาเข้าคลาสเข้ามาติว แต่ไม่บอกว่าแต่ละวันจะต้องเอ่อทำการบ้านอะไรบ้างนะคะ ส่วนสดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยสดจะไม่ไม่มีการบ้านให้นะคะ แล้วมันมันไม่ไม่ดีเพราะว่าด้วยความที่การเรียนสดเนี่ยมันจำกัดจำนวนชั่วโมงอยู่แล้วนะ ถ้าการบ้านไม่ให้เนี่ยนักเรียนจะเอาเวลาตรงไหนแล้วมาฝึกทักษะ เพราะการดูนั่งนั่งดูครูสอนนะคะไม่ได้ทำให้คุณเก่งภาษาอังกฤษขึ้นนะคะ นี่ไม่ใช่ข้อสอบภาษาอังกฤษเหมือนที่คุณเคยเจอมา ดังนั้นคุณจะต้องเปลี่ยนความเข้าใจในส่วนตรงนี้นิดนึงว่านี่เป็นข้อสอบทักษะ ทักษะมันมาจากการฝึกของคุณเอง ไม่ใช่ว่าการที่คุณไปนั่งดูคนอื่นเขาฝึกภาษาอังกฤษ นะคะ มานั่งดูเมย์พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้น เอาอย่างนั้นเลยนะ ดังนั้นเนี่ยตัว ielts at home จะมีแผนการเรียนนะคะที่กำหนดให้ Basic กับ Premium จะมีแผนการเรียนที่มาตรฐาน ส่วน วี ไอ พี จะเป็นเฉพาะตัวเลย ก็คือเมย์จะให้คุณทำ assessment วิเคราะห์นะคะ ทักษะก่อนที่คุณจะเริ่ม พอคุณเริ่มแล้วเอ่อพอคุณทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ย คุณก็จะได้แผนการเรียนเฉพาะตัวว่าคุณจะต้องเน้นตรงไหนยังไงบ้าง เพื่อที่คุณจะได้ทำคะแนนที่คุณต้องการในระยะเวลาที่สั้น นะคะ ฝึกแบบได้ feedback ทันทีนะคะ พัฒนาเร็วกว่าเรียนลำพังอันนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่า IELTS เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่จะสามารถเรียนได้คนเดียว คุณจะต้องมีคนที่ตรวจงานคุณ ตรวจการเขียน ตรวจ speaking เพื่อที่จะให้คุณเห็นว่าเออถ้าเกิดเอา rubric หรือแบบว่ามาตรฐานของการให้คะแนนของข้อสอบ IELTS เนี่ยเอามาให้แล้วอะคุณสามารถที่จะทำคะแนนในส่วนตรงไหนได้แบบไหนบ้าง เท่ากับ band ที่ตัวเองต้องการไหม และถ้าไม่ใช่ต้องพัฒนาในส่วนตรงไหนเพื่อที่จะทำคะแนนในส่วนตรงเนี้ยเป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการ และเรื่องแบบเนี้ยทำเองไม่ได้นะคะ เรื่องแบบนี้จะต้องมีคนคอยดู จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญทางด้าน IELTS เนี่ยมาคอยดูตรงนี้ให้เฉพาะเลยนะ ดังนั้นเนี่ยการเรียนออนไลน์เนี่ยเหมาะกับคนที่ทำงาน คนที่มีเวลาจำกัด และคนที่อยากได้คะแนนเร็วนะคะ คนที่ไม่อยากที่จะไปเดินทางไปเรียนที่ไหนให้เหนื่อย เพราะว่าเข้าใจว่าคอร์สที่มีแผนการเรียนและมีการรับรองผลโดยการคืนเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณก็สามารถทำคะแนนที่คุณต้องการได้ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะเสียเนี่ยก็มีแค่โอกาสเท่านั้น เพราะว่าถ้าทำเต็มที่แล้วไม่ได้คะแนนเนี่ยคุณก็ได้ค่าเรียนคืน ซึ่งที่อื่นไม่จะไม่ให้คุณแบบนี้นะคะเมย์ถึงบอกว่าการเรียน IELTS ออนไลน์เนี่ยแต่ละที่ไม่เหมือนกัน คุณจะต้องถามว่าเขาเรียนเน้นทักษะไหม และการรับรองผลของเขาเนี่ยเป็นแบบใดนะคะ มันจะทำให้คุณเห็นทุกอย่างเคลียร์มากขึ้นว่าคุณจะต้องวางแนวทางในการพัฒนาทักษะตัวเองเนี่ยแบบกับใครแล้วก็เพื่อที่จะทำคะแนนที่คุณต้องการนะดังนั้นเมย์ขอเชิญชวนนะคะ คนที่คิดว่าสดคือการเรียนดีที่สุดเนี่ยให้ลองเปลี่ยนแนวคิดนิดนึง เพราะนี่เป็นข้อสอบที่ใช้จำนวนชั่วโมงเยอะนะคะถ้าคุณถ้าเมย์ทำ ielts at home เนี่ยมาทำเป็นสดเนี่ยและทำเป็น private เนี่ยบอกเลยนะคะว่าราคาถึงหลักแสน แล้วไม่ได้การันตีด้วยนะว่าจะได้ผลนะคะ เพราะมันไม่จำเป็นจะต้องจ่ายขนาดนั้นแล้ว ถ้ามีการฝึกระบบการฝึกที่เน้นทักษะอย่างชัดเจนเนี่ยก็จะทำให้คุณมีทักษะพื้นฐานเพียงพอในการทำคะแนนที่คุณต้องการนะคะ ดังนั้นถ้ารู้ว่าต้องใช้คะแนน IELTS ให้ทักมานะ แล้วเพื่อดูแผนการเรียนที่เฉพาะตัวของคุณนะคะ จะทักมาทาง ไลน์ at ielts online หรือใน Facebook พิชิต ไอเอล จุดศูนย์ ก็ได้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ